สวัสดีวันอาทิตย์จ้า วันที่สีเหลืองไปเลยจ้า จะสีอะไรก็ได้นะคะ ไปค่ะ วันนี้เราได้ฟักทองมานะคะหนึ่งลูก นำไปล้างนะคะ จากนั้นนำมาหั่น สีสวยมากๆเลย หลังจากหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็มาแช่น้ำปูนใสเนาะ แช่น้ำปูนใส อันนี้การหั่นนะคะไม่ได้กำหนดนะคะว่าจะต้องหั่นเล็กหั่นใหญ่ นึกถึงหน้าประยุทธ์เข้าไว้ เราก็จะหั่นง่ายขึ้นนะคะ หลังจากหั่นเรียบร้อยนะคะแช่น้ำปูนใสเรียบร้อยนะคะ
แช่น้ำปูนใสนะคะ
แล้วก็เทลงไปในน้ำกะทิเนาะ หลังจากเทลงในน้ำกะทิที่เราใส่ใบเตยหอมๆไว้แล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ง่ายมากๆอ้ออย่าลืมใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือไปนิดนึงด้วยนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทานเนาะ บรรยากาศดีมากเลย กินไปนะคะ ดูชมบรรยากาศนะคะ ฝนตกไปไม่ใช่ PM 2.5 เนาะ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝนได้ชะล้างนะคะ ในส่วนของ PM 2.5 ได้เป็นอย่างดี แล้วรัฐบาลปีนี้ก็คงจะเหมือนเดิม ไปค่ะ ไปกินกันเนาะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ